นะคะ วันนี้อนุบาล2/4นะคะ มาเรียนเรื่องการอ่านภาษาไทยตามภาพ มาเริ่มกันเลยนะคะ
มออะมะรออะละกออกอมะละกอ
นออานาลออิลิกออากานาฬิกา
ปออปอ วากบะ นออานา ปออูปู โคโลอะฮะ มาอือมือถออือถือมือถือ หออีผี ปาลาอาปา ลออาลาวออาวาลาวา สออีสี กอลออากะบออาบะกะบะ สอสะตอตอสะตอ หออีสี ฝออาฝาชอชีฝาชี มออือมือรออาราชออาชาราชา
รอ
ตออาดา ยออายามอมะรออะละมะละขออาขา นูกออากา นวนา